ตัวแรกตัวแรก กดกล้องแทบไม่ทันเลย ประเดิมตัวแรกเลย กุ้งนาง ไซส์สวย น้ำก็เลยไม่ค่อยใสเนี่ยมันจะออกสี ขุ่นๆหน่อย มาอีกตัวแล้ว จะเจอใหญ่มั่งหรือเปล่าไม่รู้ ได้นางสวยมาตวงนี่อีกตวงนี่ ติดหนวดขึ้นมานี่ <laughs> กินตอนไหนก็ไม่รู้ กุ้งเล็ก กุ้งกับข้าว ทำกับข้าวได้ นี่ก็ยกมั่วๆไปงี้แหละ ลมมันแรงมาดูหลอดปลายคันไม่รู้เรื่องสั่นตลอด มันก็ดูไม่ออก ต้องอาศัยเดาเอา ยกเดายกสุ่มๆยกมั่วเอา มาอีกหนึ่ง ติดหนวดขึ้นมาเลย อันนี้ซีดิ้นไม่รู้กุ้งหรือปลา น่าจะเป็นปลาแหละ ปรากฏ ดิ้นแบบนี้ปลาชัดๆนั่นไงล่ะ น้ำใกล้จะหยุดปรากฏก็เริ่มเอาแล้ว ได้กับข้าวก็ยังดี กุ้งใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนหมด เดี๋ยวนี้น้ำก็เปลี่ยนสภาพได้ทุกวี่ทุกวันเหมือนกัน เมื่อวานนี้ยังดีอยู่เลย แต่เมื่อวานไม่ได้ออกเมื่อวานติดงาน วันก่อนน้ำยังดีอยู่เลย วันนี้เปลี่ยนไปอีกแล้ว เนี่ยกุ้งเล็กเยอะ กุ้งกับข้าว ยังดีอ่ะยังได้กุ้งกับข้าว มีกับข้าวกิน ไม่ต้องกลัวอดถ้าเราขยัน ขยันออกมาตกมันก็ได้กับข้าวแล้ว ปลามั่งกุ้งมั่ง แต่ปลาพักนี้ไม่ค่อยเจอ ไม่รู้ไปไหนหมดปรากฏ ตัวนี้สวยหน่อย ตัวนี้สวยหน่อย ช่วงนี้ยกรัวๆเลย สองตัวติด ตัวพอได้อยู่ อือหือ โอ้ตัวใหญ่ซะด้วย โอ้ย สวยงามเลย โอ้โหตัวน้อย ดูดิ <laughs> ตัวแค่นี้ เดี๋ยวได้อีกตัวก็พอละ เลิก เพราะว่าน้ำมันจะลงละ ตัวมันก็จะไม่ค่อยมีตัวสักเท่าไหร่น้ำลงละ ได้อีกตัวก็เลิกละ หิวข้าวด้วยไปกินข้าวก่อน วันนี้ก็คงจะ ได้ตกแค่นี้แหละ อีกสักตัวไม่รู้จะเจอเปล่าอ้าวว่าแล้วเจอเลย ตัวเล็ก นะก็โอเคนะ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ก็ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม กันด้วยดีเสมอมา วันนี้ลุงเหน่งก็ขอยุติคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน หิวข้าว <laughs> กลับไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวลองอีกสักเบ็ดนึงดิ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยชมกันใหม่ ดินฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจไม่ได้เอื้ออำนวยเลยดูดิ ฟ้าครึ้มไปหมดเลย ครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับแค่นี้ก่อน ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย